เปิดไมค์ได้ค่ะจ้ะ
เปิดแล้วครับ
อารวม
ได้ยินยังครับ
อ่อนอ่อนอ่อนขออภัยค่ะอ่อนนั่นแหละแต่ผิด <laughs>
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินค่ะ
ครับ ครับคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง ขอเจริญธรรมพี่น้อง จิตอาสาทุกท่านครับ ชื่อรวมเกตกลมนะครับ ชื่อทางธรรมชื่อดีทุกแดน ตอนนี้อายุ หกสิบสาม ปี เป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญสอง จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ จบอริยปัญญาตรี จากสถาบันวิชชาราม สาขาแพทย์วิถีธรรม กำลังศึกษาต่ออริยปัญญาโท จากสถาบันวิชชาราม สาขาแพทย์วิถีธรรมครับ วันนี้ก็ <laughs> วันนี้ไม่รู้จะส่งอะไรก็เลย ก็เลยเอาส่งทำนาแปลงแปลงแปลงน้อยนี่แหละ <laughs> เอ่อ เอ่อตอนนี้ก็ในสวนก็มีพืชผักผลไม้พอได้อยู่ได้กินเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยข้าวก็ยังไม่ได้ปลูกก็เลย ก็เลยคิดว่าจะลองปลูกข้าวนาแปลงน้อยดูนะ อ่าจริงๆแล้วก็เป็นลูกชาวนานะ เคยทำนาเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย แต่วันนี้ก็เลยมา อ่า ทบทวนหน่อยนะ มาฟื้นภูมิเก่าหน่อยว่า มันจะพอมีอยู่ไหมนะ พอดีอาจารย์ ทำนาแปลงน้อยให้ดูก็เลย เออ เราก็น่าจะทำได้นะ มันมันไม่แต่สมัยก่อนมันทำนาแปลงใหญ่ นะครับ อันนี้ก็ทำนาแปลงเล็กเออ ก็น่าจะพอทำได้ก็ลองทำดู นะ อันนี้ก็ขุดไปขุดเสร็จไปแล้วแปลงหนึ่งนะครับ อ่า นี่กำลังกำลังปลูกปลูกไอ้แปลงที่สอง นะ ปลูกแปลงที่สองกำลังขุดอยู่นะครับ อ่า ก็ใช้วิธีการของที่อาจารย์ได้แนะนำนั่นแหละก็คือ ใช้จอบเนี่ย จอบใจเพชรนะ <laughs> เออซึ่งจอบใจเพชรเนี่ยก็ใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละนะ เอ่อพอตอนหลังมาอาจารย์ก็มีตั้งชื่อว่าจอบใจเพชรก็เลยเออ เราก็เลยเอาจอบใจเพชรมาทำนาหนูมั่งนะ อ่าตอนนี้ก็ขุดได้แล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็ขุดแล้วก็เอาน้ำใส่นะน้ำก็มีน้ำสระนะสระใหญ่อยู่ที่บ้านนี่แหละแล้วก็มีที่อยู่ข้างๆบ้านเนี่ยที่ตรงเนี้ยเอ๊ะเราก็น่าจะทำนาแปลงน้อยได้ นะครับก็เลยดำริคุยกับแม่บ้านแม่บ้านก็บอกเอาลองดูก่อนว่าจะทำได้ไหม นะอันนี้ก็ทำไว้นะครับก็จะตกกล้าก่อนนะแช่แช่ข้าวไว้ละ อ่าแล้วก็กะจะหว่านกล้าแล้วก็แล้วหลังจากนั้นก็ อ่าถ้ามันได้ผลนะก็จะทยอยทำนาแถวข้างๆบ้านนี่แหละเป็นนาแปลงน้อยนะครับ นะก็ทำตามนโยบายของอาจารย์ก็คือใช้จอบอ่าใจเพชรนี่แหละขุด แล้วก็หลังจากขุดพลิกพลิกหน้าดินขึ้นมาแล้วก็ ใช้เศษหญ้าต้นกล้วยนะเศษวัชพืชต่างๆเนี่ยก็มาหมักไว้ใน ในแปลงนาที่เราที่เราขุดแล้วเนี่ย กะว่าจะหมักหมักไว้นะแล้วก็ใช้พวก น้ำจุลินทรีย์น้ำหมักนะน้ำหมักจากน้ำ น้ำในตัวนี่แหละนะน้ำปัสสาวะนี่แหละ นะ มาเทหมักเศษอาหารหรือเศษใบไม้เศษ วัสวัสดุที่มันเหลือใช้นี่แหละเอามาเทไว้ในนานี่กะว่าหมักไว้สัก สักเจ็ดวันสักสิบห้าวันนะ แล้วก็ จนกว่าว่าจะมีต้นข้าวต้นกล้าที่จะมาดำได้นั่นแหละนะช่วงนี้ก็ก็เตรียม เตรียมทำไว้ ขุดไว้แล้วก็เตรียมแปลงไว้นะในส่วน ที่ทำไว้สำหรับหว่านกล้าก็อีกประมาณสัก สามสี่ วันก็น่าจะหว่านได้ เพราะว่าแช่ข้าวไว้สองคืนละ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเอาข้าวออกมา ออกมาห่อใบตองแล้วก็ให้รากมันงอกออกมานิดนึงแล้วค่อยมาหว่าน นะ จะเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ว่าดูก่อนเพราะว่า <laughs> อย่างอื่นเนี่ยพออยู่ได้แล้วผักอะไรก็ไม่ต้องไปซื้อตามท้องตลาดละตอนนี้ก็ยังมีข้าวที่ยังต้องซื้ออยู่ นะที่ยังต้องซื้อกินอยู่ก็เลยเออเราอยากจะทำให้มันให้มันครบดูซิว่าเอ่อเราทำข้าวแล้วมันสามารถที่จะ เลี้ยงตัวเองได้ไหมพึ่งตัวเองได้ไหมนะครับนะก็จะ หลังจากนี้แล้วก็จะค่อยมาส่งการบ้านหลังจากนี้อีกทีนึงว่าไอ้ผลมันจะเป็นยังไงค่อยรายงานอีกทีนึงนะครับ นะ ประโยชน์ของมันก็คือได้ออกแรงนะตื่นเช้ามาก็ได้ออกแรงนะ หลังจากโยคะกดจุดลมปราณโยคะกายบริหารเสร็จแล้วก็มาออกแรงนะเพื่อจะได้ให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ นะครับได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นกระดูกนะแล้วแล้วก็ได้ได้ได้ตากแดดตอนนี้แดดกำลังดีเลยแดดอ่อนๆนะได้วิตามินดีด้วยนะก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะตอนนี้เหงื่อนะเหงื่อโชกเลยนะ <laughs> ครับนะก็ไม่รู้ว่าการบ้านครั้งนี้จะส่งได้หรือเปล่านะคุณลูกก็พิจารณาเองนะครับ <laughs> มันสภาพจิตใจก็เออมันมันก็เพลินดีนะมันก็มันเราทำอะไรก็ตามเนี่ยจิตเนี่ยมันก็จะเป็นการไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดสมาธิแล้วการที่เราทำไปพิจารณาไปเนี่ยมันจะมีจะจะมีทักษะมีความรู้เกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเก็บประโยชน์จากการที่เราทำนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากตัวนี้มาก นะได้ความแข็งแรงได้ความอึดนะแล้วได้ความใจเย็นนะอ่าแล้วแล้วแล้วอยู่กับขี้โคลนเนี่ยมันก็จะทำให้มันมันดูดมันดูดพิษด้วยนะเป็นการช่วยระบายพิษจากร่างกายด้วยนะครับนะก็ขอประมาณแค่นี้ครับขอเจริญธรรมครับ
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่รวม เป็นการบ้านที่ดีงามมากเลยค่ะเนี่ยชาวนาชาวนาหลายท่านนะคะอ่า เชียร์ให้กำลังใจค่ะแล้วพี่น้องเราในห้องนี้นะคะเนี่ยได้เห็นสาธิตด้วยนะคะพี่รวมสาธิตการใช้จอบใจเพชรด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นพลังเหนี่ยวนำพี่น้องท่านอื่นๆได้ด้วยนะคะบางท่านอาจจะทดลองทำดูอย่างวันก่อนก็เห็นอย่างน้าหมูที่ยโสธรนะคะน้าหมูบอกว่าปีที่แล้วทำนาได้ข้าว หกจุดเจ็ด กิโลกรัมนะคะ ก็คือทำในในแปลงแบบแปลงเล็กๆอยู่ในสวนน่ะนะคะอ่านี่เดี๋ยวเรามา
นิดนิดหน่อยครับ
ค่ะ
นิดนิดหน่อยครับ
ค่ะ
อ่าเวลาขุดอ่าเวลาขุดดินเนี่ยมันได้เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาด้วยมันการดัดดัดเนื้อดัดตัวเนี่ยเหวี่ยงเหวี่ยงซ้ายแล้วเสร็จแล้วก็มาเหวี่ยงขวา
<laughs> ค่ะ
การดัดตัวดัดเนื้อดัดตัวด้วย นะครับอ่าประมาณนี้ครับ
ค่ะ
เจริญธรรมครับ
ค่ะสุดยอดเลยค่ะการทำนาแปลงน้อยแปลงเล็กครั้งนี้นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ได้อย่างเดียวไม่ใช่ยิงนกนัดเดียวได้สองตัวนะคะจริงๆก็คือได้หลายอย่างมากเลยค่ะทั้งสุขภาพทั้ง จะได้ข้าวนะคะแล้วก็ยังเป็นพลังเหนี่ยวนำให้พี่น้องคนอื่นได้ตัวอย่างทำตามอีกนะคะซึ่งเป็นเรื่องเรื่องเล่าเรื่องพูดคุยกันของเราที่เป็นกถาวัตถุสิบนะคะค่ะตรงนี้ก็เราได้เห็นชัดๆดูดูน้ำเยอะนะคะค่ะบ้านพี่รวมนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามา มาอัปเดตการทำนาของพี่รวมในการบ้านครั้งต่อๆไปนะคะ ค่ะพี่โสภาเชิญค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พี่รวมกำลังทำยาเม็ดที่ห้ากับเม็ดที่หกให้พวกเราดูนะคะ ได้ได้ได้เอ่อคลุกที่โคลนได้พอก
แช่มือแช่เท้า <laughs> ได้ยาเม็ดที่หกเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานะคะ
ค่ะ
อ๋อพอกทานี่ได้หมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ดินดินดีด้วยค่ะ เพราะว่าไม่มีสารเคมีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดูดซับพิษได้ดีด้วย ยังคิดอยู่ว่าถ้าได้จอบแล้วจะยกจอบไหวหรือเปล่านะพี่ <laughs> ดูคนอื่นทำไม่เหนื่อยนะคะ
พี่ พี่โสภาคะ ผลของการทำกสิกรรมจะทำให้แข็งแรงดังนั้นเราจะแข็งแรงไปยกจอบให้ไหวเนี่ยนะ <laughs> เป้าหมายหนึ่งนะคะตัวประเมินนะคะตัวประเมินค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่รวมเดี๋ยวเรามาที่คุณสุภักษานะคะค่ะเชิญค่ะ ออนช่วยเปิดไมค์อยู่ใช่ไหมคะ ค่ะ